ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับประคำค่ะ ค่ะประคำนี่เพิ่นฝันค่ะ ฝันว่า เขาได้เผาคนเพิ่นว่าเนาะค่ะ สองหลุมเพิ่นว่าเนาะค่ะ เป็น คนที่เสียชีวิตกับคนที่บ่เสียชีวิตเนาะค่ะ เพิ่นได้ฝันค่ะ เพิ่นก็ได้เฮ็ดบุญค่ะก็ได้ ล่ำทรงดวงวิญญาณเพิ่นว่าเนาะค่ะ ได้ ล่ำทรง ดวงวิญญาณพร้อมค่ะ ค่ะ ความฝันของประคำเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของประคำพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะ ไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของประคำค่ะ
ค่ะ
ประคำนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีพี่น้องเพิ่นสิฝันแนวใดก็ให้คุณป้านี่เล่าความฝันให้ฟังค่ะฝันจังไดคุณป้า
ฝันว่าพ่อใหญ่นี่พาไปเพิ่นว่าอุ้ย อันผู้บ่าวเขามักเจ้าได้เขาเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อเลขไว้นะ
อ๋อ
ผู้บ่าวเพิ่นมักเจ้าได้เออมักข้อยก็บ่ให้มันเฮ็ดดอกตัวว่า
ค่ะค่ะ
บ้านนี้ก็ย่างนำกลกันมา ย่างนำกลมากันมาเพิ่นว่า นี่ก็คุ้มหนึ่งมีคนตายนะนี่ก็คุ้มหนึ่งก็มีคนตายอีก
อืม ค่ะ
เขาก็เผาไฟยังแดงจีคืงอยู่เพิ่นว่า
อืม
อันก็ให้เว้าซะเนาะ นี่คุ้มบักไว้เพิ่นว่าเผากำลัง ใหม่เพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
คุ้มบักไว้เพิ่นว่า
ค่ะ
บ้านนี้เขาก็เลยว่า พ่อกับแม่ก็เลยมาหานะพ่อมาเพิ่น ก็เลยล่ำ อันส่งดวงวิญญาณเพิ่น ดวงวิญญาณให้ขึ้นสวรรค์นะนะโอ้ยเทิงเว้า
ค่ะ ไผเป็นคน ร้อง
ป้านี่แหละล่ะเว้าดวงวิญญาณล่ำดวงวิญญาณก็เลยให้ขึ้นสู่สวรรค์นะ
ลำ อืมค่ะ ค่ะ
บ้านนี้เทิงเว้าเทิงไห้เทิงเว้าเทิงไห้ อันคือเห็นผู้ตายให้ขึ้นสวงสวรรค์น่ะนะคือเห็นกระเทิงเว้าเทิงไห้ไห้จนหูเมื่อ
อืม โอ้
อันเสี่ยงเลขไว้นะนะบ่แม่นเสี่ยงดอกก็ซื้อไว้นั่นล่ะตั้งซื้อไว้ก็เลยเอาไว้ในกระเป๋าหัวที่นอนนะ
อืมตกแรงมากก็มาฝันจังซี่เนาะ
ฝันเพิ่นว่าเขามักเจ้าได้เฒ่าเพิ่นว่า มักเขาก็บ่ให้มันเฮ็ดดอกก็เลยว่าสินะ
อืมค่ะ
ก็เวียนคือกันได้หมอนั่นก็ได้เด็กตัวนี้มันสิเข้าบ่
อ๋อ
คิดว่านะมันเวียนอยากเฮ็ดน่ะนะอยากอยู่นำ
บัดนี้ คุ้มคนนั้นอยู่ปราสาทบ่ป้า
อยู่ป่าช้าไปป่าช้ายังว่า
อืมค่ะ
ก็เลยว่าอันเพิ่นอยากขึ้นสวงสวรรค์ก็เลยว่าอันเว้าไปในอันนี้ล่ะเว้าไปในฝันนี่ล่ะ
ค่ะ
อันเขาเลยว่า
จำได้บ่ป้า
ผู้จะพี่มีแต่ความสุขอันตรายภัยทุกข์อย่ามีมาไกลอันผู้
ค่ะ
ไปให้มี ผู้อยู่ให้มีไส้ผู้ไปให้มีสอนน่ะนะ
อืมค่ะ
บานี้ล่ำไปล่ำมาล่ำไปล่ำมาฝากเทวดาฝากให้เทวดารับ เอาเพิ่นไปนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อันอยู่พี่ก็ อันสิส่งความสุขส่งบุญส่งอันนี้ให้ย่ามเขาสากเขาเอ่ยน่ะนะเว้าไป
ค่ะ
ค่ะ
คันคือมาแต่เช้าน่ะคือสิจื่อได้แน่อยู่ก่อนล่ำนั่น ล่ำจนสุด
ลำทรงวิญญาณ
ล่ำส่งวิญญาณล่ำทั้งล่ำทั้งไห้มัน
อ๋อ
อันนี้หลาย
ในความฝันนั้นฝันว่าได้ลำทรงวิญญาณที่ถูกไฟเผาอยู่ปราสาท
เผาอยู่ป่าช้าเพิ่นว่า หลุมนี่ก็บักจิตเพิ่นว่าตัวเผาตัวนี้เจ้าฮู้อยู่บ่หลุมไผ ข้อยบ่ฮู้แล้วทั้งพ่อบ้านก็เลยว่า ตัวนี้หลุมบักจิตตัวนี้หลุมบักไหวเพิ่นว่า
โอ
ข้อย้ก็เลยว่าอู้ยสิเว้าอยู่บ่เว้าคลิปให้หมู่อยู่บ่ฝันเห็นเพิ่นตายพ่อใหญ่ไหวนี่ล่ะ
ค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเฮาฝันเนาะ
แนวฝันเนาะความฝันมันบ่แม่นความอันนี้ดอก
ค่ะความฝันบ่แม่นเรื่องจริงมันเป็นความฝัน
ก็เลยล่ำ ให้ดวงวิญญาณเพิ่นไปหาฝากไปให้ผู้นั้นผู้นี้ให้ไปสู่สวงสวรรค์น่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
จนวันนี้ให้น้ำลาวได้ว่าเราตายนะ
บาง อืม
ว่าพวกพ่อใหญ่ไหวกับพ่อใหญ่จิตตาย
ค่ะ
พ่อใหญ่ไหวเราก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะแต่ว่าพ่อใหญ่จิตตายแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเสียงเลขตัวนี้นั่นก็ฝันดีว่าฝันดีนั่นล่ะ
อืมค่ะ
ซื้อ293ไว้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งว่า
อ๋อตัวเลขเสี่ยงนี่เป็น293บ่คุณป้า
แม่น
เอาเฮาก็เอาลงในนี้นำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
293เป็นเด็กเสี่ยง
มันได้ เสี่ยงนะบัดนี้อัน
ค่ะ
ก็บ่ว่าเที่ยงดอกก็เก็บไว้ในหัวนอนนั่นล่ะแต่ว่า
ค่ะ
ฝันว่าพ่อบ้านนั่นเพิ่นว่าโอ้ยบักนั้นมันมักเจ้าแห้งได้มันสิอยาก เฮ็ดเจ้าอยู่บ่เฮ็ดเขาก็บ่ให้เฮ็ดดอกพ่อใหญ่ก็เลยว่านะ
ค่ะ
มักซื่อๆมักซื่อๆก็อัน อยู่นำกันซื่อๆนี่ล่ะหมอนั่นก็ว่าโอ้ยบ่อันนี้น่ะเป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่า ก็สิบักเก่า
ค่ะ
ผู้เก่า
บักเก่าบักน้องเคยบักเก่านั่นล่ะมันมักคือเก่า
อื
ค่ะค่ะ
มผู้เก่า
บักผู้เก่าบักน้องเคยคือเก่า มันมักเจ้ามันก็นำเจ้าตลอดได้เพิ่นว่า
ที่
มาคอยก็ให้มันอยู่มันก็อยู่นำกันนี่ล่ะบ่เป็นหยังดอกสันพี่สันน้องตัวก็เลยว่านะ
ค่ะ
ก็จังอันนี้จังคอยเฮ็ดบุญให้พวกนี้ก็เลยว่าพากันเฮ็ดบุญให้เขาทำบุญให้เขา
ค่ะ
ได้ทำบุญพร้อม
ได้ทำบุญพร้อม
จนได้
ล่ำทรง
จนล่ำทรง
ทำบุญ
วิญญาณ
วิญญาณยังว่า
อ๋อคุณป้าเป็นคนรำเองบ่ป้า
ค่ะ
ล่ำเองฝากเทววุฒิเทวดาที่ละมารับเอา
อ๋อค่ะ
บานี้อันย่ำอันข้าวสากมันให้จังสิส่งให้อีกเทื่อหนึ่งก็เว้าไปเว้าไปจนสุด
ค่ะ
เทิงเว้าเทิงให้
เว้าไปเทิงล่ำเทิงไห้เทิงล่ำเทิงไห้เจ้าของสิหมานเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคิดว่า
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่เคยจังสี่จักเทื่อ
ก็บ่แน่เดะคุณป้า
บ่แน่แล้ว
เนาะ
ค่ะ
บ่แน่
แต่ว่าให้ป้านี่ ตีนั่น จาก ความฝันนั่นป้าสิตีตัวใดอีก
ห้วยพี่คนตายสองขุมดำปื้อปื้ออยู่สองขุมม่นมีจริง
เห็นเห็น
เห็นไฟใหม่ในหลุมในเป็นหลุมเลยอ่างถึง
เห็น กองฟ้อนเพิ่นก็ดำปื้อๆอยู่
เป็นหลุมเป็นหลุมคืออันสุมไฟในหลุมนี่นะ
อ๋อค่ะ
นี่อันนี่เพิ่นว่าอัน บักจิตอายเพิ่นนั่นล่ะพ่อใหญ่จิตลุงจิตนี่
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าตัวนี้นี่บักจิตเพิ่นว่ามันตายก่อนเพิ่นว่าตัวนี้บักไว้มันกำลังตายกับเผาพร้อมกันเพิ่นว่า
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ มีแต่ผู้ชายเบิดบ่ป้า
มีแต่ผู้ชาย
ค่ะ
อืม
เป็นไปได้บ่ป้าถ้าตี60จังซี่
ป้า
ความหมาย
เพราะว่า
ง่าย
นี่คือผู้ที่เพิ่น
760
ผู้เพิ่นตายนี่เพิ่นก็ยังมีชีวิต ผู้ตาย
ก่อนบ่มี
ก่อนบ่มีเนาะ
ค่ะ
เพิ่นบ่มีชีวิตก็
เป็น60ได้บ่ป้า
760
760นี่
แม่น
760เนาะ
ค่ะ
คิดว่านะ
ค่ะ
เพราะว่า
คันฝันเห็นเราบัดใดก็มีเจ็ดบัดนั้นนะพ่อใหญ่จิตนี่
ค่ะ760เพราะว่าผู้หลุมที่สองนี่เพิ่นยังมีชีวิตเนาะ
แม่นพ่อใหญ่ไว้บ้านเฮานี่ล่ะแก
ค่ะเพราะ
เพิ่น
จังได
ว่าหลุมแรกนี่เพิ่นตายแล้ว
ยังพันตายเนาะ
ผีทรงขวัญเรานี่ล่ะฝันว่าเราตายผีทรงขวัญเราอยู่ดีมีแห้ง
ค่ะ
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 แต่แนว ความฝันเนาะไผสิอันนี้เนาะบ่ได้ว่าใส่
ค่ะ
ค่ะ
ร้ายหมู่ได้เนาะแนวฝันฝันก็บอก
ค่ะ
ค่ะ
ไปตามฝันเนาะ
ความฝันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็น 760
เป็นแนวทางความฝันแล้วแต่สิฝันเนาะ
แล้วแต่สิฝันตัว
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวทั้งเทิงนี่ก็293นี่เป็นเด็กเสียงเนาะ
เป็น เลขลอตเตอรี่ซื้อไว้นะก็มา
ซื้อไว้ ค่ะ
ค่ะ
ฝัน
ยามแลงก็มาฝัน
แต่ว่าอายุของประคำนี่ก็สิสำคัญ เพราะว่าได้ร่ำทรงวิญญาณ
64 63 64 ก็สิเข้ามา 64แล้ว
64 6 63มันย่างเขา64เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
63มันก็ออกเลยเด้บางหันไปเลยเด้
ค่ะ
ค่ะ 63ย่างเข้า64สำคัญไปเห็นแล้วได้ร่ำทรงวิญญาณเทิงให้
อืม 63 ย่างเขา 64
จำ ความร่ำนี่ก็ได้ถ้ามาแต่เช้าคือสิได้เบิด
คือสิได้เบิดอยู่
ความล่ำ
แม่น
โอ้ค่ะ
ค่ะ ครับถือว่าฝันคักเลยปะ
ฝันคักแล้วจนไห้ยังว่าทั้งล่ำทั้งไห้ยังว่าอุ้ยล่ำ
อืม
ค่ะ
จนสะอื่น
เพราะว่า
ตื่นขึ้นมาเอาตายว่ากูฝันตัวนี้ว่า
ค่ะก่อนร่ำบ่ได้มาง่ายๆเนาะ
พ่อใหญ่จนว่าตี 5แล้วได้เพิ่นว่าก็เลยหูเมื่อ
ค่ะ ร่ำจนจือได้ในความฝันเนาะ
อืมต้องคอนสิแกล้งหรือว่าป่าฟันนี่
ก่อนที่แจ้งนี่ล่ะ ธรรมดาจะตื่นแต่ตี 3เนาะบัดนี้นอนต่อบัดนี้นอนต่อไปก็เลยมา
ค่ะ
ตื่นตี 5:30พ่อใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
นี่ว่าหนึ่งเขาพระท่านใส่บาตรเด้อแล้วว่าก็ลูกมาหนึ่งเขา
ค่ะ
เรายานบ่ทันใส่บาตร
บัดนี้
ก็เลยลุกมาตื่นมาใส่หนึ่งเขาใส่บาตร
แม่น
ค่ะเรื่องราวความฝันของตามีหยังเพิ่มอยู่
อืม
บ่มีหยังแล้วมีแค่นี้ล่ะขอให้เคฟซี่เฮาสุขโศกมัน
บ่ ค่ะ
บางหันกับเขาทั้งล่างทั้งบนอยู่ดอกผู้
ค่ะ
ค่ะ
ใดหมานแน่บ่ฮู้คือกันเจ้าของก็หมานหน่อยๆนึงบ่ได้ปนเดียว
ค่ะค่ะ
บ่ได้พ่อออมดอก
ค่ะ
ค่ะ
ใส่กับขัวก็บ่พอสิอิ่ม
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอให้เคฟซี่สุขๆมันๆเด้อสา
ค่ะ
ค่ะ
ธุ
ขอบคุณคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของประคำเนาะค่ะประคำนี่ก่อนเพิ่นสิฝันเพิ่นก็ได้เสี่ยงเลขเนาะค่ะค่ะเพิ่นฝันว่า
ขอบคุณค่ะ
เห็นคนตายสองคนเอาไปเผากะสองหลุมเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นก็ได้นำส่งดวงวิญญาณขึ้นสวรรค์เพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะตัวเลขเสี่ยงเพิ่นกะ293ค่ะ ค่ะเลขตีจากฝันเพิ่นกะ760เนาะค่ะ 760 อายุของประคำกะ 63 ย่างเข้า 64 ค่ะ วันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2568 ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆ เฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของประคำเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้าผู้ใดยังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะ ค่ะมีแนวทางความฝัน มีทางตัวเลขเด็ดๆอยู่หมองใดเจคำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ